รีบตื่นนอนตามแผนแดนชายหาด ไม่ให้พลาดอยากเห็นเป็นกระแส กับอาชีพชายฝั่งยังจอแจ ของสดแน่ปูปลามาเป็นลำ ต้องดิ้นรนออกเรือนเมื่อตี 2 รีบคอยจ้องพิกัดวัดระส่ำ เป็นเรือเล็กไม่ไกลใช้การจำ ไม่เน้นย้ำเล็กใหญ่ให้เพียงพอ ชาวประมงคงไว้ได้อาชีพ แต่ต้องรีบแข่งเวลาไม่ช้าหนอ ลากอวนเสร็จกลับฝั่งคนหวังรอ ที่มาขอซื้อไปไว้รับทาน เช้าวันนี้ได้ปลามาเป็นลัง คงได้พักซ่อมเรือเผื่อคลื่นต้าน อายุเรือหลายปีที่ใช้งาน คิดสงสารเรือน้อยใช้บ่อยเกิน ชาวประมงชุดนี้มีเพียงกลุ่ม แต่ยังคุ้มกับรายได้ไว้สรรเสริญ พอประทังชีวิตลิขิตเดิน ไม่อายเขินต้องทำเพราะจำเป็น ไม่หวังรวยล้นฟ้าแค่พารอด ได้สืบทอดต่อรุ่นคุณค่าเห็น รักทะเลร่วมใจใส่ประเด็น สมควรเน้นอนุรักษ์พิทักษ์ทะเล อุปกรณ์จับปลาล่าสัตว์น้ำ ทุกเช้าค่ำจำกัดไม่ขัดเฉ ยึดระเบียบกรมประมงวงพเน ไม่มีเล่ห์ทุจริตให้ผิดทาง อีกไม่นานความเจริญเดินมาสู่ ต้องต่อสู้อนาคตกำหนดสาง พวกนายทุนหมุนเงินเจริญวาง สิ่งปลูกสร้างกลบเกลื่อนเหมือนรุกราน เป็นข้อคิดเล็กน้อยพลอยสะกิด กับชีวิตข้างหน้ามาประสาน ต้องตีกรอบประมงคงอีกนาน อาจต่อต้านนายทุนเจือจุนใคร ควรส่งเสริมเรื่องนี้มีพิเศษ กำหนดเขตพื้นที่ตีสวาย นักท่องเที่ยวอยากมาหากำไร เก็บรูปไว้ที่ระลึกต้องตรึกตรอง เป็นจุดขายชายฝั่งอย่างพื้นที่ เป็นเรื่องดีมีประมงคงสนอง หาดจอมเทียนคนเวียนมาแถมหน้ามง เพื่อยกย่องเชิดชูคู่ชาวเล